บัดนี้เป็นครั้งที่83ตรงกับวันที่31มกราคม2569ข้าพเจ้านิสารัตอุนลิตขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินดามณี พิจานณามณีขอเทียบเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวสดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรัยครูบาอาจารย์และเทพบเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวสดสาธยายมต์ต่อไปนี้บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาลีสุอัตรากัจฉันตุส เทวตาสัตตมังมุนีราชสัสนันตุสักขโมกขังสักเเกามิจรุเปกิริศิกราตเตจันตฤกเกวิมานีทีเปรัตเทจขามิตรุวานาคะอานิเกหะวตุมยิเกเตภูมาจายันตุเทวาชลธารวิสามียักขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวะละ มัจจานังสาธโอมสุนันตุธัมมัสวนาการลอายามพัทันตาธัมมัสวนาการลอายามพัทันตาธัมมัสวนาการลอายามทัทนตาบทที่สองบทส่วนนมาการสิทิคาถาณมตัสสะพะขวัตตุระโตสัมมาสัมพุทธะณมตัสสะพะขวโตตุระโตสัมมาสัมพุทธัะณมตัสสะพะขวโตตุระโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามบทส่วนสัจจกิริยาคาถา นัตติเมศรานังอัญญังพุทโธเมศรานังวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะสโตรติเมหโตสัพพธานัตติเมศรานังอัญญังธัมโมเมศรานังวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะธัมสโตรติเมหโตสัพพธานัตติเมศรานังอัญญังสังโฆเมศรานังวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะสโตรติเมหโตสัพพธา บทที่สี่บทส่วนมหาการุณิโกนาโทที่อธิกาคาถามหาการุณิโกนาโทอัตถายาสัพพานินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพานินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาหนตุสัพพุปัตถวา มาอากาลุนิโกนาโถสุขายาสพปานินางปุเรตวะารมีสัปปะปโตสัมภอทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหงตุสัพุปัตะวาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรตังเอกังสมายังพระกวา สักเกสุวิหารติกปิลาวตุสมิงมหาวณีมหาตาพิโกสังเกนะสัตติงปัจมัตเตหิพิโุสเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัสน์หิจารุกัฏาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหโนติวะกะวันตังทัศนายาพิโุสังกันจะอัตโกจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาท้างสีอายังโคพระควาสักเกสุวิหารติกปิลาวตุสมิงมหาวณีมหาตาพิโกสังเกนะ สัตติมัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพห์วะอรหันเตหิทัสนาหิจารุกัตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหงุนติภะคะวันตังทัสนายาพิกุสังคันจักยันนุนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกามียามาอุปสังกามิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกัคคาถาพาเสยามาติอัตโกตาเทวตา เซยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวะภาหังภาษาเรยะภาษาทิตังวะภาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปุระโตัปะตุระหังสุอันตะโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาติตาวาเอกะมันตังอัตตังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังฆาตังอภาสิมหาสมโยปวนาสเมงเทวกกายา สมมาคตาอคตตัมมะอิมังธรรมะสัมยังทักขิตาเยวะอปะตะอปาราชิตาสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตาภิกโวสมาทะอังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมังกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวาอินทิริยาละคันติปันทิตาติ อตโคต้าอตาโคอ布拉เทวตาพระเข้าโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวารขีลังเจตวาร์ปรีขังอินทศขีลังโอหะจามาเมชาเตจรนติสุทาวิมาราจักกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอตโคอราเทวตาพระเข้าโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีเกเกจิพุทธังสารนังคตาสีนาเตฆมิสันติอปายะภูมิงปัญญามนุสังทีหังเทวกายังปริพฤสันติติอตโค พระกวาภิกข u อามันเตสีเยปุเยนาภิกขเวทัสสาสูโรกธาโตสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวอหิสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุงเซยตาปิไมหังเอตระอิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัรมทานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพคะวันตานํงเอตัประมาเยวเทวตาสานิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมยังเอตระอิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตาจิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสฐามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกัรมนัสิกโรทะปาสสิทสามิติ เอวัมพันเตติโกเตพิโคปะคะวะโตปัจจโสสุงปะคะวะเอตตะทับโวจัสิโลกามนุสกัสสามิยัตถะภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปะหิตัตตาทสมายิตาปุถุสีหาวะสารีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปสัสสนามานาวิลาพิโยปัญจสติยัตยวาวะเนกาปิลาว,วัตเว ตาโตอมันตะกิ้สัตตาสาวกเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาพิกวเตจะอันตปามกรุงสุตวาพุทธศาสาสนงเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามัตถกุงสหัสังอัสอาทสัตติงสตังเอกสหัสนางอมนุสสานาทัตสุม อะเปเกนตมาตักขงทิสาสัพพาพุทธะอังตันจะสัพพังพิญญายะมะวะกิตวานาจักขมาตันโตอามันตยิสัตตาสาวกเกสัสสเลติเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถภิกขวะเ geometric กาห์กิตยิสามิคิรายิอนุปปัสโซสัตตาสหสาวยากขาภุมมากาปิลวัตวาอิติมันโตจุติมันโตวนามันโตยะสัชิโนโมทัมานาอภิการมงพิโกนางสัมพิติวนัง จะสหัสายะมะวตายะกานานตะวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนณวันโตยะสัสสิโนโมทธมาณะภิกกาโมภิกขูงสัมพิติวะนังสาตาคิลาติสหัสายะกานานตะวันิโนอิทิมันโตจุติวันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทธมาณะภิกกาโมภิกขูงสัมพิติวะนัง อิเจเตโซลัสสะหัสสายคานานตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมธมะนาอภิกามงพิโกนางสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมธมะนาอภิกามงพิโกนางสมิติวนังกุมภิโลลาจักขัโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนังสะตาสหัสสังยคานังปะยิรุปัสติกุมภิโลลาจักขัโกโสปะคัสสมิติวนัง ปุริมันจะทีสังราชาทัตตะโตภาสาสติคันธพานังอธิปติมะอาราชยาสัสสิโสผุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัตสิโนมงทมานาอภิกาโมภิกขุนางสมิติวนาทักกินันจะทีสังราชาวิรุณโหตัปภสษาสติกุมพันทานังอธิปติมะอาราชยาสัสสิโสผุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามัพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมุภิกุนางสมิติมวนังปัจจิมันจัติสังราชาวิรูปะโคปัสาสตินางคานังอาทิปติมาอาราชายัสสัตสิโซพุทธาปิตัสสภาโวอินทนามามัมลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัตสีโนโมทามานาอภิกรรมุภิกุนางสมิติมวนัง อุตรังจ่าทสังราชากุเวโรตัปภาาสติยักขานังอาทิปติมาอาราชยาสัจสิโสผุ้ตาพิตัสสาภาโวอินทนามามะปลาอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยาสัจิโนโมทัพมานาภิกามมงภิกขุนางสศรษฐีวนาปุริมาทิสังทัตละโตทักกินเณรวิรุณโกปัจิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังที่สัง จตารุเตมะหาราชาสมันตาจตุโรุทิสาทัทละมานาอัตทังสุวเนกาปิรวาเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวรรณจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจาวิปูโตสาจันทโนกามาเสตโทจักกินุคันทุนิคันทุจักปะนาโทโอปัมโยจักเทวสุโตจัมาตาลิจิตตเสโนจักคันธโพนโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยวัชชาสัเอเตจันเยจราชาโนคันทัปปาสหดาจุภิโมทมานาภิกามงพิโกนาสมิติวนังอาถาโคนาภาษานาคาเมสาลาสหัตจักกะกัมภลาสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตระถาจัอาคูนาคายะสัิโนเอราวันโนมะอานาโคโสปะขะสมิทิวนังเยกะนาคราเจ สหัสาหรันติทิปาธิจาปักขิวิสุทธาจักรูเวหายาสาธิมัณนัมัจชปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอะภยันตธานาคราชาณามาสิสุปันนาโตเขมามกาสิพุโตสันหายิวาจาหิอุปวาหยันตานาคาสุปันนาสารณามุกังสุพุทธัง ชิตาวจิระหัตเนะสมุทังอสุราชิตาภัตโรภาสวัสดีตีอิทิมนโตยสัจจิโนกาลกัญจามาอภิสมาอสุราทานะเวคาสาเวปัจิติสุจิติจะปะฮาราโทนมุจิสหสตันจ่าภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันหิตวาวพระอิงเสนังลาหงพัทธมุปาขมุงสามโยธานิภัตทันเตพิกุณังสมิติวรัง อาโปจเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตวานิโน

อาคูวันทวราหกกาวาสุนังวาสโบเสโทสักโกปากาปุรินทะโตทัสเตเตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตชติมันโตนับันโตยัชติโนโมทัมานะอภิกามงภิโกนาสมิติวานังอธาโคหูสหะภูเทวะฉลามคิสศิคาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุปภนิภาสิโนวรุณาสหะธรรมะจะอาจุตาจะอนิชกา สุเลยยาลุจิลาอากูอากูวาสบเนจิโนท่าเซเตทัาสถากายาสาเพนานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยะสจิโนโมทัมานะอภิกามุงพิขูนาวชพิทีหัวนั่งสมานามาอาสมานามานุสามานุสุตมะคิตาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอัตถาคูหาระโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโน ปารกามาอาปารกาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสตเทท่สถากายาสเปนานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันันโตยัสสิโนโมทัมาณาอภิกามงพิโกนาสมิธิมานังสุกากรุมาอาดุนาอาคูเวฆานาสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารคชามิสกาจายัสสิโนฐานะยังอาคาปจุโนโยทิชาทิสาอภิวัสติ ท่าเสตท่าสถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกามมุภิกขูนางสมิติมานังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายาสัสิโนสัมพิตกาลามาเสตถาชตินามาจจะอาสาวะนิมานารติโนอาคูอาตาคูปะรานิมิตา ทัาเสติทัาสถากายาสัพเพนานาตวานิโนยิธิมันโตชุติมันโตนาบันโตยัสัจิโนโมทามานาอภิกามุภิคุณาสมิธิวานังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวะเยนะอาคันุงเยจันเยสาธิสาสหะปวุทธะชาติมักขีรัง โอคตินนามนณาสว่างทักเคโมูคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจะตุตตาอิธิมาโตสหะสันนังกุมารุติสัจจะโสภะคัสมิติมานังสหะสภามาโลกานังมหาพรมมาพิทิธาติอุปปัณโนจุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสท่าเสถาอิสราอาคูปจีกัวติโน เตสันจมัชโตอาคาหาลิตโตปริวาลิตโตเตจะจับเพออภิกันเตสินเตเตเบสภามันเกมารเสเนาภิกามิปัสกันหัดสามันที่ยังเอถากันหัตถาพันธาถัลาเคนะพันธมัุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกตินังอิติตถะมหอาเสนกันหาเสนาอภิสัยยิปานินาแตละมาหาจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุชโกเมโกฐานายังฐานายันโตสวิชุโกตาทาโสปจุทาวติสังกุโตอาศายังวะเสตันจัสสพังภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตัโตอวมันตะยิสัทธาสาวะเกสทานิรตเตมาระเสนาพิกันตาเตวิชานาตาพิฆโกเตจะอาตปะมะกะรุงสุตตวาพุทธศาสาสนา วิตาราเกหิปักกามมงเนสังโรมปีอินชะยุงสัเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสิโนโมทันติสหพูตหิสาวกาเตชชนสุตาติ